มาต่อกันที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์มอบสิ่งของพระราชทานแก่นักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 50 จังหวัดขอนแก่นจำนวน 4 รายการค่ะ ที่ณหอห้องประชุมทองกวาวโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 50 จังหวัดขอนแก่น นายไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ในฐานะประธานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทาน โดยมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์โดยได้เปิดกลวยถวายเครื่องราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จากนั้นได้มอบสิ่งของพระราชทานจำนวน 4 รายการ ประกอบด้วยผ้าห่มกันหนาว หนังสือ น้ำยาล้างจาน และผงซักฟอก ให้แก่เด็กนักเรียนตัวแทนนักเรียนรับมอบสิ่งของพระราชทาน เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์
ในการนี้ค่ะ นางสุวิชยาชินธนาชนกิจ ผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 50 จังหวัดขอนแก่น กล่าวสรุปผลการดำเนินงานของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 50 จังหวัดขอนแก่น ว่าโรงเรียนจัดการศึกษาสำหรับเด็กด้อยโอกาส เปิดการสอนตั้งแต่ระดับประถมศึกษาปีที่ 1 จนถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ ตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน และมีนักเรียนบกพร่องทางสติปัญญาเรียนร่วม ปัจจุบันค่ะ มีนักเรียนทั้งหมด 763 คน มีบุคลากรรวม 73 คนค่ะ
นายไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นค่ะในฐานะประธานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดขอนแก่นกล่าวให้โอวาทแก่นักเรียน ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีค่ะที่นักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 50 จังหวัดขอนแก่นได้รับมอบสิ่งของพระราชทานในครั้งนี้นับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหารามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ทรงพระเมตตาพระราชทานสิ่งของให้แก่นักเรียน จึงขอให้นักเรียนค่ะตั้งใจเรียนมีความขยันหมั่นเพียรประพฤติปฏิบัติตนเป็นคนดีของสังคมและประเทศชาติต่อไป